วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวหนังสือผีทั้งหมดนะคะที่มี โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีเล่มไหนบ้าง ก็จะมีเล่มที่ออกใหม่นะคะ ก็จะเป็นผีเจ้าที่นะที่หญิงมี แล้วก็ผีโรงเรียนค่ะ ผีไทยค่ะ ผีอังกฤษค่ะ ผีเป็นเรื่องอาถรรพ์ขวัญผวาค่ะ ผีเกาหลีค่ะ อันนี้ก็ผีเกาหลี ผีเกาหลีจะมีสองเล่มนะคะ อันนี้จะเป็นผีอเมริกัน อันนี้จะเป็นผีรัสเซียนะคะ อันนี้ผีสุสานสยอง อันนี้ผีหอพักนะคะ อันนี้จะเป็นผีข้างบ้าน อันนี้อ๋อจะเป็นผีเพื่อนเฮี้ยน อันนี้จะเป็นผีไทย ผีสี่ภาคเหรอ อ๋อ เป็นผีหลังห้องนะคะ อันนี้ผีญี่ปุ่น ผีจีน ผีโรงเรียนญี่ปุ่น ผีเอเชีย ผีเฝ้าสมบัติ ผีโรงพยาบาล ผี เอ้ย มันกุโรค กุผีโลกนะคะ ผีสี่ภาค ผียุโรป เรื่องผี ผีรอบโลก ผีโรงแรมค่ะ หญิงก็มีหนังสือทั้งหมด ผีก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ มันมีอยู่เล่มหนึ่งนะคะที่หญิงไม่มี โอเคค่ะ คลิปนี้ค่ะต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ